ผู้ชมคะสลับมาที่เหตุการณ์นี้กันหน่อยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีผัวคนหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นอดีตผัวก็ได้เขาเหมือนกับเหมือนจะเลิกกันแล้วล่ะไปลักพาตัวเมียซึ่งเมียทำงานอยู่ที่โรงแรมลักษณะการลักพาตัวนี้เหมือนในหนังเลยค่ะกระชากสักพักหนึ่งอุ้มขึ้นรถเลยค่ะ
อืม
ก่อนเดินเข้ามาแล้วนะหวัดดีด้วยอ่ะ
โอ้ ไหว้สวย
คนก็ไม่คิดอ่ะสักพักหนึ่งดึงดึงดึงเนี่ยน้องคนผู้หญิงด้านซ้ายมือก็ตกใจเฮ้ยอย่าทำอย่าทำสักพักลากออกมาน้องไม่ไปค่ะน้องผู้หญิงไม่ไปอุ้มขึ้นเลยเพราะน้องตัวเล็กหลังจากนั้นยังไงต่อคะ
โอ๊ย ตายแล้วอ้อ เปิดประตู
ตัดไปค่ะแล้วจังหวะนี้พออุ้มไปเสร็จปุ๊บขี่รถเป็นรถเก๋งสีขาว Honda Civic นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ติดตามตัวมาอย่างต่อเนื่องจังหวะหนึ่งนี่เหมือนจะหยุดแต่ไม่หยุดนะคะลักษณะขับรถเฉไปเฉมาเนี่ยไปตลอดทางเลยนะคะ ค่ะที่ตำรวจเนี่ยพยายามสกัดภาสกรโดยใช้รถยนต์เนี่ยนะคะคือมันจะเป็นเหมือนแบบทาง
เหมือนกระบะ
อ่าเป็นรถยนต์กระบะ สกัดไว้ด้านหน้าจังหวะนี้ลุ้นว่าจะได้หรือเปล่าลองดูค่ะ
ออกมาแล้วต้นใช่ไหมต้น ถอยเลยกันดิถอยเลย ไม่ต้องลง
เออ
โอ้โหมันมุดไปได้
แดงเนี่ยเปิดไฟ
เก่ง
อ่ะ
แดงเนี่ยถ้าต้องไม่ปิดไฟแดงเลย
มากเลยขับมุดไปเฉย
อ๋อค่ะ
ปิดได้ปิดไฟแดงเลย
สักพักหนึ่งตำรวจก็ต้องขับรถตามอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอย่าลืมว่าข้างในนั้นมีตัวประกันอยู่
อืม
มีคนที่อุ้มไปอยู่ไม่รู้ว่าจะเป็นอันตรายหรือเปล่าที่ภาสกรพาอดีตเมียไปนะคะแต่ในที่สุดค่ะตำรวจก็สามารถจับกุมตัวได้เนี่ยเขาจอดข้างทางแล้วก็จังหวะนี้ตำรวจพยายามบอกว่าเฮ้ยรถพ่วงรถพ่วงจอดหน่อยเหมือนอยากให้รถพ่วงช่วยสกัดหน่อยแต่จังหวะนี้เป็นอย่างไรลองดูค่ะ
รถพ่วงรถพ่วง รถพ่วงจอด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 ก่อน รถพ่วงจอดก่อน
มันเวียงใส่นะ
ลงจากรถครับลงจากรถ ลงจากรถครับ เปิดประตูลงจากรถ เปิดประตูลงจากรถ
ตอนนี้จอดอยู่ท่าทองนะเทศบาลท่าทองช่วยขอกำลังหน่อยครับ
ตัวลงจากรถเดินลงมาจากรถ ลงจากรถ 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 ลงจากรถ
ลงจากรถลงจากรถมันก็ไม่ยอมลงจนในที่สุดตำรวจเข้าไปเนี่ยสามสี่นายไปแกะนะคะไปแกะสุภาพสตรีออกมาได้นะคะแล้วจากนั้นค่อยแกะภาสกรออกมาได้ทีหลังปรากฏว่าโอ้โหทางคุณผู้หญิงเป็นยังไงสลบเลยค่ะคือเธอเป็นลมตกใจอ่ะเพราะตั้งแต่กระชากตัวออกมาแล้วจนกระทั่งเนี่ยมาอยู่ในรถนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้พอหลังจากที่จับกุมตัวได้ก็เลยถามภาสกรว่าตกลงเนี่ยมันเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นทำไมไม่พูดจากันดีๆเพราะว่าจริงๆเขามีลูกด้วยกันด้วยนะแล้วนี่ก็เป็นอดีตภรรยาภาสกรก็เล่าถึงความในใจเจ็บช้ำระกำใจมาก่อนค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้อยากทำหรอกครับแต่ มันคนเราทางเลือกมันไม่มากหรอกพี่ ก็ขอโทษแฟนอย่างเดียวว่าทางครอบครัวผม คือจากที่แฟนบอกมานะครับผมไม่รู้ความจริงแต่จากที่เขาพูดมาแบบนั้นคือ คือเขาบังคับกดดันทุกอย่าง บังคับไม่ให้ผม ไม่ให้เจอลูกไม่คือจะเปลี่ยนลูกเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนทุกอย่างย้ายโรงเรียนลูกมาผมแทบจะไม่รู้เลยคือ กลัวว่าผมจะไป ไปนี่ ผมก็ไม่ใช่คนไม่มีความคิดจะไปกวนลูกที่โรงเรียนไม่เคยไปไปทำแบบนั้นเลยครับ แต่ที่จริงตอนนี้คือผมฟังจากเขามาอย่างเดียว
ก็ทำให้เสียทรัพย์ ถ้าตั้งใจ เรื่องทำให้เสียทรัพย์
เขาบอกว่าทางบ้านเขาบังคับให้หย่า
ตามข้อหา
ก็คือไม่ทางบ้านไม่อยากให้อยู่กับเรา
ทรัพย์สินก็รถทางหลวงทะเบียนนี้ความเสียหายเบื้องต้นก็ประมาณสองหมื่นบาท
คือทางบ้านครับแต่คือที่เขาพูดมาดูในไลน์ก็ได้ครับเขาบอกเขาไม่อยากอยาก
แล้วเดี๋ยวค่อยเอาใบมาแปะ
คือ ทำคือหาไอ้นี่มาว่าคือ
ส่วนเรื่องม้วนก็รอผู้เสียหายเขา
คือปฏิเสธ
นี่แหละค่ะเขาก็เล่าถึงความในใจนะคะว่าเออเนี่ยแหละนะคะเคยมีคดีติดตัวจนต้องออกจากงานแล้วที่เจ็บมากๆเลยก็คือจะย้ายโรงเรียนลูกคือเหมือนจะหนีเขาอะ
อืม
แล้วแถมจะเปลี่ยนนามสกุลลูกอีกต่างหากทำไมอะนามสกุลผมมันเป็นยังไงนี่แหละที่ทำให้จุดนี้ว่าอยากจะคุยกับภรรยาเฉยๆอยากจะพากลับบ้านไปคุยกันแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเลยเถิดแบบนี้ได้อย่างไรนะคะเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจพบว่าปัสสาวะของเขามีผลบวกก็คือเป็นสีม่วง
อืม ๆ ค่ะ
ขณะเดียวกันอย่างที่บอกผู้ชายคนนี้เคยเป็นอดีตตำรวจ
อืม
สังกัดเนี่ยอยู่ที่กองบังคับการหมู่งานจราจรสภ.นางเลิ้งนะแต่ว่าติดยาเสพติดเนี่ยไง
อืม
เออมีคดีเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์อีกสี่คดีเลยต้องออกจากราชการค่ะ
อ๋อ แล้วก็ขาดราชการด้วย คือไม่มาทำงานน่ะว่างั้นนะ
อืม อืม
แล้วทีนี้ภรรยาพอมันมีปัญหาเกิดขึ้น เขาก็พาลูกหนี
อืม
แล้วก็ต้องเปลี่ยนนามสกุลเพราะอะไรล่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างมันตอบอยู่แล้ว ในสิ่งที่เราให้ข้อมูลคุณผู้ชมไป
ค่ะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ